รถถังจิตรเมืองนนท์ควงอัยด้าเคลียร์ดราม่าถอดแชมป์เพราะเมียจริงไหม รถถังจิตรเมืองนนท์ควงอัยด้าภรรยาเปิดใจครั้งแรก ประกาศข่าวดีท้องสามเดือนพร้อมเคลียร์ดราม่าถอดแชมป์เพราะเมียจริงไหม เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ รถถังจิตรเมืองนนท์นักมวยไทยชื่อดังควงภรรยาคนสวยอัยด้าลูกไซกองดินเปิดใจครั้งแรกหลัง ประกาศข่าวดีภรรยาท้องสามเดือนแล้วแต่ที่ทำเอาแฟนๆฮือฮาคือคำถามว่าการเสียแชมป์โลกเกิดจากเมียจริงหรือเปล่า ในรายการคุยแซบโชว์อัยด้าเล่าอย่างอารมณ์ดีว่าเธอเพิ่งรู้ว่าท้องเมื่อเตรียมจะไปยืดผม พอเช็คแล้วพบว่าตัวเองตั้งครรภ์จึงวางแผนเซอร์ไพรส์สามีถึงญี่ปุ่น เล่นเอารถถังอึ้งไปเลย ดีใจมากครับ ตอนแรกคิดว่าเขาเป็นโควิดด้วยซ้ำรถถังเผยความรู้สึกหลังรู้ว่ากำลังจะมีลูก พร้อมเล่าวีรกรรมเดินป่าขึ้นเขาแบบไม่รู้ว่าภรรยาท้องแล้ว แต่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องหวาน เพราะงานนี้รถถังต้องเผชิญดราม่าใหญ่ เมื่อมีคอมเมนต์แซะว่าเสียแชมป์เพราะเมีย รถถังเปิดใจว่าน้ำหนักเกินมาเพียงหนึ่งขีดเท่านั้น แต่ด้วยกฎการแข่งขันที่เข้มงวดทำให้ต้องถูกปลดจากตำแหน่ง ผมทำเต็มที่แล้ว แต่คนก็มองว่าผมไม่รักษาตัวไม่ดูแลตัวเองอัยด้าเผยว่าเธอเองโดนวิจารณ์หนักถึงขั้นร้องไห้เป็นเดือน โดยเฉพาะคอมเมนต์ที่กล่าวหาว่าเธอเป็นต้นเหตุให้สามีเสียแชมป์ หนูแค่พาเขาไปกินชาบูเองค่ะ อัยด้าอมรับพร้อมหัวเราะขำๆ รถถังยืนยันว่าเขาไม่สนใจคำพูดเหล่านั้น เพราะสำหรับเขา ครอบครัวสำคัญที่สุด และการเสียแชมป์แค่เชว่าคราวไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะปีนี้เขามีเป้าหมายจะทวงแชมป์กลับมาให้ได้สุดท้ายทั้งคู่เผยว่าได้เตรียมชื่อเล่นให้ลูกแล้ว ถ้าเป็นผู้ชายจะชื่อ สลาตัน ตามนักฟุตบอลชื่อดัง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะชื่อ มัวอาน่า จากแอนิเมชันดิสนีย์ แฟนคลับเตรียมเฮ รถถังประกาศว่าปีนี้ขอกลับมาทวงแชมป์แบบเต็มสูบ เพื่อครอบครัวและลูกน้อยที่กำลังจะลืมตาดูโลก แล้วอยากได้ลูกชายหรือลูกสาว อัยด้า ส่วนตัวหนูได้หมดเลย แต่ออกมาต้องเป็นนักมวยนะ รถถัง ผมก็ได้หมดครับ แต่เอียงเอียงไปผู้ชายมีชื่อหรือยัง รถถัง มีแล้วครับ สลาตันมาจากนักฟุตบอลเราชอบเอกลักษณ์ความเป็นเขา ประวัติของเขามัน อัยด้า ถ้าเป็นผู้หญิงชื่อมัวอาน่าคือหนูชอบดูการ์ตูนดิสนีย์ ก่อนท้องอัยด้าฝันอะไรหลายอย่าง เหมือนเป็นลางบอกเหตุ อัยด้า ฝันบ่อยมากเกี่ยวกับเด็กที่จำได้ก็คือพี่สาวอุ้มเด็กทารกมาให้ แล้วหนูก็รับมาแล้วฝันว่าใส่ทองเส้นใหญ่มาก ณ ตอนนี้ยังแพ้ท้องอยู่ไหม อัยด้า มีบ้างค่ะ นิดหน่อยแต่จะชอบกินของเปรี้ยว มีอาการเหม็นผัวไหม อัยด้า ยังรถถัง แต่ปลาที่เขาชอบกินเขาเหม็นหมดไก่ทอดอะไรแบบนี้ อยากกินอะไรแปลกๆไหม อัยด้า ไม่ รถถัง อยากกินต้มจืดอย่างเดียวเลยคุณสามีมีแพ้ท้องแทนไหม รถถัง ก็มีบ้างครับเหมือนมึนๆ ปลายปีที่แล้วมีไฟที่ชกแต่เหมือนเราลดน้ำหนักไม่ได้ เกินมาเท่าไหร่ รถถัง ก็เลยต้องโดนปลดออกจากแชมป์โลกเพื่อเอาเข็มขัดคืน รถถัง